พอฟาดมาสักพักก็จะต้องลงไปเหยียบเชือกครับผมต้องไปเหยียบเองครับ เดี๋ยวเหยียบเชือกก่อน จะร้อย ร้อนลงหมด ร้อนลงด้วย ไอ้พวกเนี้ยถ้าสมมติเราจะเอาเชือกไปไกลใช่ไหม แบบเนี้ยเราก็เอาช้อน คือไอ้พวกของใหม่ เราก็ช้อนแล้วก็ มันจะเข้ามาแบบนี้ถ้าเราจะลากไปไกลเพราะถ้าเชือกมันอยู่นี่ลากไปไม่ไกลก็มัน เข้าใจ เวลามือนี่นะมือหักได้มือหักได้ ไอ้ตรงเนี้ย ใส่เข้าไป แล้วก็เหยียบ เหยียบลงเลยเหยียบมันแน่นๆเพราะเชือกมันเป็น100 กิโล คราวนี้เราก็มองว่าเราจะเอาไปทางไหน เหมือนเดิมแล้วเราเอาเชือกไป ตรงนี้จับแน่เลย ยกไป แค่นั้น เนี่ยรอบเล็งเข้าไป ได้แล้วเข้าไป อ่ะแบงค์หนีไปนอนไม่นี่นอนไม่ได้นะ ยิ่งใหม่อยู่ ขึ้นมาเลยครับ ไปเบิ่งไอ้แบงค์นู้ตกน้ำเปล่า ไปเบิ่งไอ้แบงค์ อยู่ไหม ไปเรื่อยๆก่อน ต้องขึ้นเองทำเองนะครับแล้วก็ทำให้ดูนะครับ กระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่แบบนี้แหละครับ ที่ไต่สัญญาลงไปเมื่อกี้เขาเรียกว่าเหยียบเชือกนะครับในห้องนะครับ จะต้องให้ลูกเรือมองด้วย ว่าทำยังไงนะครับเพราะว่า ไต่สัญญาไม่ได้ทำให้ตลอดไต่สัญญาจะต้องบังคับเรือถือท้ายเรือนะครับ นี่เป็นแค่เบื้องต้น ทำให้รู้พอคร่าวๆ พอ 2-3 วันผ่านไปเริ่มคล่องกันก็ต้องทำเองครับผม ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับ เพราะว่าลูกเรือใหม่ทั้งลำ ต้องบอกหมดทุกอย่างครับ ตั้งแต่การเรียงรอบ ดึงเชือกแขนมัดรอบ เหยียบเชือกมัดปู ส่งรอบมัดรอบ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องปกติ เพราะลูกเรือยังใหม่ เดี๋ยวพอเขาเป็นงานแล้วเราก็จะไม่เหนื่อยแล้วครับ เพราะว่าเราก็ให้เขาทำกันเอง ไต่สัญญาก็อยู่หน้าเรือ เอ้ย อยู่ในเก๋ง บังคับเรือเหยียบบ้านอย่างเดียวครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม เป็นกำลังใจให้กับไต่สัญญาและลูกเรือประมง น.สิงห์ชัย 9 ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ